เปิดให้ดี
ครับได้มีทีม
และจังหวะ
ดูแลความปลอดภัยของท่านก็ตามมาเป็นระยะระยะนะครับ
พอพอความยาวรับ
ในส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่อีกฝากหนึ่งของที่ผม รายงานอยู่นี้นะครับก็จะเป็นประเทศกัมพูชานะครับเป็นทัพทีมสยามศูนย์สองศูนย์หนึ่งไปตามลำดับนะครับ แล้วก็มีส่วน เรื่อง ภูมิประเทศสวยงามครับภูมิประเทศสวยงามมาก เป็นภูเขาล้อมรอบนะครับ ครับภูเขาล้อมรอบในส่วนที่อยู่ตรง
ผมว่าท่าน
ที่อาจารย์นี้นะครับก็
ปีนี้ยังไม่ท่วมอรัน
นี่แหละครับ
หลาก
ก็มีทีมผู้สื่อข่าว
ใช่ไหม
เขาเรียกน้ำล้นตลิ่งไงตลาดอรัญเทศบาลอ่ะ
ประจำจังหวัด ครับ
ปีกายนี่ท่วมแล้วนะพันนี้
นี่นะครับ
ท่วม ท่วมเป็นตลิ่ง
กำลังเดินทางนะครับท่านผู้ชมกำลังเดินทางเพื่อที่จะ เข้าสู่ ฐานต่างๆ ในการที่เราจะขับเคลื่อนร่วมกัน นะครับเล่าเรื่อง นี่นะครับ เป็นบรรยากาศที่ อีกฝั่งหนึ่งเป็นเป็นศูนย์เท่าไหร่ครับทัพทีมสยามเท่าไหร่ฮะเนี่ย ท่านผู้ผู้ใหญ่
มันย่อยตายครับ
เรารู้สึกจะไปไปแซงต้น
เราไม่ได้รดน้ำด้วยตอนที่มันใหม่
ต้นคูณเนาะแต่ก่อนต้นคูณ
อืม